สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องปานเนาะทั้งหลังจากที่เฮามาแต่เวียงมื้อนี้เฮากะสิพา รวบรวม หมู่เฮา
เขาก็ยังเขา
หมู่เฮาไปอัน ไป เที่ยวไปลิ้นเนาะพี่น้อง อ่างน้ำซุยเนาะ สิพาพี่น้องไปหาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ว่ายามแลงของอ่างน้ำซุยมันสิเป็นจังใด น้องเฮาก็มาน้ำพูนพี่น้องกับหมู่เพิ่น ผัด อันเฮากะไปมีจักคนแคทเต้าแคทแล้วก็แพอีแพลว ไอ้ แพลวแล้วก็อุ้ยเนาะ กะน้องเฮาอยู่พังนั้น นั่นคือท่านเปาบุญจิ้นหั่นแหละพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮากะ สิพาพี่น้องไปเที่ยวเด้อเพราะว่าหมู่เฮาก็มีหลายคนอยู่แถวซีวิไลก็สิไปนำเนาะเพราะว่าเฮามาส่วนเอาซีวิไลนำ รถกับรถคนละคันนั่นแหละ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องบัดนี้
ตอนนี้จูเฮากะเขามาเติมน้ำมันนะพี่น้อง อุ้ยลืมเอาข้าขับขึ้น รถทางหลังคือสะพานเพิ่นไปก่อนนะพี่น้องเพิ่นให้ เพิ่นให้เฮาถ่ายคลิปให้เนาะทุกคน บ้านจ้า เอ้ย โอ้โหอีหลอนสุด
โอ้มันนับขึ้นเฮ
อ๋อรถแล้ว เพิ่นให้เฮาถ่ายคลิปให้เนาะพี่น้อง โอ้ยรถเฮาคือติดยากเลย
อุ้ยมันสั่น
ทางนะบอกแล้ว
เขาคือซาลงซาลงเลยค่ะ เนี่ยคือมันหมักจับเนาะ ตอนนี้เขาก็ขี่รถไปเนาะพี่น้อง ไปได้สามสี่ละคันรถ เขากำลังจะเดินทางออกไป ไปไปพี่น้องไปพาไปดินไป พอแล้ว นี่เขาก็มาฮอดซุยแล้วพี่น้อง
ผมหยุ่งเบิด
<laughs> สบายดีน้องแพรว
สบายดีไปสองเทื่อแล้วนะ เคย
ม่วนบ่
ม่วนจนเต้นละโมง
นี่พี่น้องผาใหญ่ บรรยากาศก็คือแบบวิวโคตรงาม
โอ้ยผมยุ่ง โอ้ยตลก
นั่นสองคนนั่นคือเสี่ยวของเรานะ สู่มันคือแห้งแท้
แห่งไล่ผิด
<laughs> ชูขึ้นไปยังกี่ถึง ขึ้นไปยังกี่ถึงนะมันเป็นยัง
ถ่ายรูปเหรอ
อืม
สองนี่มันบอกว่าตัวนี้
นี่เรายังไม่ได้เลาะเบิดเนาะ พุ่นเราจอดรถอยู่พุ่นน้องพี่น้อง จอดรถบ่จอดรถเนาะ นี่เราก็สิไปหาหย่างเลาะลิ้น มันสิมีมุมถ่ายรูปนำเด้อ แต่ว่าทุกข่อยลงมาอัน หาหย่างเลาะลิ้นก่อน เป้า ม่วนบ่
ทรงเกาหลีกระจายว่าทางหน้าตันมาส่ง
ทรงรักสอกรักชายอีกได้เหรอ
เกือบแต่
อุ๊ย ทำไมเกิดตัวสวยจังเลย
ดูเสือแก้วอ่ะ ว่าไงอะราคาสิบแปดพันก็เท่นะ
<laughs>
ราคาแปดสิบก็เท่นะ
โอเคเนาะเรามาเบิ่งน้ำแห้งตอนนี้จังหวะนี้เบิ่งน้ำแห้งน้ำบ่มีจักแป๊บเลย
เขาเห็นเป็นขีดเลย
ไม่นาน
น้ำนี่ อันนั้นหาน้ำอันนี้หานี่ <laughs> บ่มี
อันนั้นหาน้ำอันนี้หาปูน
ครัวที่เราไต่มา สูงเติบอยู่นะ โดดลงตายเลย
ตายสิเหลือ
นั่นมันเป็นแพพี่น้องแพแพกินเหล้ากินเบียร์เนาะมันจะมีบอลพังนี่อีก นี่คือมุมถ่ายรูปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ นี่พี่น้องบอลถ่ายรูป เอา อุ๊ย ตะมุตะมิจังเลยน้ำไม่มี
อืม
ฮัลโหลเซล
หนังซะนะ เออ เออด่าคือบอดี้เจ็ค
นั่นแพพี่น้องแพกินเหล้ากินเบียร์ นั่งชิวสั้น นี่นี่นี่สู้นี่กูให้สู้หนังอยู่เทิงนี่
โอ้ กูขึ้นได้ ขึ้นได้กูขึ้นได้
บอนถ่ายรูป
เฮ้ยลืมถ่าย
สบายดีเด็กๆว้า
บอกลูกบอกเขาเป็นไป อะไรเนี่ย
มาถึงแล้วเราก็นั่งตกมกแตกแม็ก
ตุกมุกแตกแม็ก
<laughs> เดี๋ยวก็คงกินมาเนาะ อุ้ย
ตอนนี้เราอยากมากเลยหิวข้าวมากเลยจ้า
<laughs> นี่คืองบของเรา
มีแต่ใบดอนดอนเลย
<laughs> ใบดอลลาร์พูดได้ดิ
ใบคุ้ยฮะตี้
ว่า <laughs> นี่คือใบดอลลาร์ของเรา
ควร
เราไปทำงานมาเราได้เงินเซซัมนี่นะ
ไม่ควร
นับมึงก็ได้จากพันด้วย
นับนับนับ
นี่
นี่ก็ซาว
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โบแมนโบแมน เจ้าฟีดเจ้าฟีด
สเต็ปผู้สาวนับเงินโอ้ยเนาะ
บอถ้าหนังผู้หญิงแม่นบอนี่
เก้าสิบ
มาพี่แล้วค่ะ แล้วใบพัดไปพุ่น
แม่ไปบอกอย่ากินเบียร์เด้อเออบริกินเบียร์กินซ้ำมือ
ได้เท่าไรสู่
คนนี้มีอยู่สิบเอ็ดพัน
นี่นี่ห้าสิบ แสนสี่สิบพัน
แสนสี่สิบ
แสนสี่สิบ
ไม่มองนะ
แสนห้าสิบ
แสนห้าสิบเอ็ดพัน
ห้องนั้นแบบนี้เออ
เอ้ยอยู่พี่ได้บักหลาคำแพง
อุ้ย ต้องแล้ว
เด็กเสิร์ฟตอนนี้นะ
อุ้ยเด็กเสิร์ฟมาแล้ว
ป่า จ้องเล่นลูกเขา
เราชอบลูกเขานะ เยี่ยมเยี่ยมใส่กล้องเลย
เอามึงมีตะเกียบนะ
เอา
เอา
ไม่ได้เก็บบ่มีสู้
เอา เอาบ่วงบ่มีซู
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวจะเอา
นี่คือตำมาม่าที่เรากินถ้วยหนึ่งห้าสิบพันพี่น้องเอ้ยเขาเมื่อตำกินเองเขาอยู่เพื่อนได้เป็น
ห้องที่ขาดตามตามว่า
โลผู้
ฮาชิวาเลย
กินกินเด็กๆสำเร็จเต็กตัก
กินได้เอาเอากิน
มือโหลดมือหานิ้ว
โอ้ย มันจะมีโปรตีนนะไหมเฮ้ย
หามือกำรถนะ
อืม
ยกถ้วยแล้ว
นึกถ้วยสดนะเศร้าเด้อ
นับมันคู่คนเด้อวะ
<laughs>
จังคนที่สองสี่
น้องเขากับพะโวพะเวมานำเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ลงมือเลยเนาะแต่ข่อยยังไม่ได้กินน้ำหมูได้
เดี๋ยวไปได้พี่น้อง น้องแพลวชอบไส้กรอกแดง อยากเห็นไก่
เค็ม
แซ่บดีดักเลยลวกเค็มหัวกูหมักเค็มอ่ะ
อ๋อ
กูเพชร
ผู้หนึ่งเค็มผู้หนึ่งเผ็ดผู้หนึ่ง บ่แซ่บ สองคนนี่บ่กิน
เฮ้ย
คนขี้ไล่บ่กิน
ขาดความหวาน มันยังอีกค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บนัวนัว ย่องไว้ก่อนบ่
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
พอมือมันสั่นจริงๆเลยจะมือโอ้ย
จับดีๆเด้อมือกล้อง เขาก็กินก่อนเดี๋ยวหมูเขากินเบิดเขาบ่ได้กิน
มันจะเอาแล้วออก
ที่มึงลงไป
จังหวะมันจะออกจริง
หมดแล้ว กินเยอะจังเลยนะทุกเธอ
ไม่เกินหนึ่งวิ
มีแต่สู้ได้สู้สองคนสามคนสี่คนสู้กินกูกินสองตอน
วิเดียวเบิดตะโหย
แต่ว่าตัดมาตึกน้ำนี่อืม
ๆอืม อืม โอ้ไปเล่นน้ำไป
อิ่มบ่
กินน้ำไม่ใช่
อิ่มบ่ซื้อน้อยหนึ่งเครื่องอยู่บ่ทอง
มันกระเด็นขึ้นแบบเห็นนะ
ไปไปใช้ต่อสู่
นอน หาผู้หาหลอกผู้บ่าว เป็นลิง
ไปหาหลอผู้บ่าว
ดงลีมันไก่
ไปหาผู้ชาย
เช็คบินน้องละยี่ไส้น้องละเอ้ย
อยู่ห้องแต่ว่านี่
อิ่มอิ่มน้อยหนึ่ง <laughs> อาโกย
คนมา
นี่คืออ่างน้ำสุย สู้บอลไทยหบสู้ นี่อันนี้คือปลาดุก <laughs> แดดเปียงเปียง เฮากับไปห้าเลาะ อุ๊ย
ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อเมื่อพี่น้องหมูไปแล้วคุณรีบๆคุณ
ไปแล้วทางน้
เราก็ไปต่อ เราก็กลับบ้าน บรรยากาศอย่างเย็น มาหอดหลักสามแล้วก็แหวะหลักสามต่อ คนงามเขาไปซื้อเครื่องสำอาง สบายดีพี่สาวซื้อหยังเนาะ เงินทอนดิ นี่ คนงามเพิ่นมาซื้อสติ๊ก เสือลายกับโก สองพัน เธอจะเมื่อแล้วเธอยังมากราบสบายดีตรงนี้อีกเหรอ ผ่านนี่แล้วนำกันนี่แหละ ไปละ มีหลายเนาะ เฮาบ่ได้จังจากที่แบบ บ่ได้มาแต่เฮิงเลย ยัง อืม น้องน้องข่อยก็อยู่รถเนาะพี่น้อง อยู่กับหมู่เพิ่นแหละ หมู่ตะข่อยนำ <laughs> ผู้สาว คนนี้แหละพี่น้องสิขึ้นไปนำใหม่จักหน่อยเฮาขึ้นใหม่เนาะ เฮาสิขึ้นไปอีกเด้คันเฮา เฮาน่ะ ลงมาลงมาหาลิ่นเนาะลงมาลิ่นแล้วแล้วก็ขึ้นไปคือเก่าวันที่ยี่สิบสี่ก็เจอกันอยู่เวียงจันทน์ไปวะ <laughs> เพิ่นก็สิไปนำเนาะเพราะว่าทำงานนำหัวหน้าให้แล้ว ไปเบิ่งวัดอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้องนี่ มาหาแม่เราก่อนนะ เฮาซื้อเครื่องแล้วเฮาก็เมื่อเลยแหละ แต่ละ ไป ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้องนี่แต่ละคน ทรงผมแบบบ่รอดบ่คือตอนไป
ตอนไปน่ะเปล่งปลั่งไม่ออล่าตอนมาโอ้ยก็ผีแหละ
เมื่อยแฮง เฮากะหลังจากที่บ่ได้ไป หลังจากหลังจากที่แบบบ่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวเนาะพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวตั้งแต่เฮาขึ้นเวียง
ต้องขึ้นรถไวไหนฮะ
เป็นระยะสองเดือนปลาย สองเดือนปลายสุดท้ายลงมาก็ได้ไปเลาะลิ้นแล้วอ่ะ
อืมอืมลองเจอคนให้
ก็ได้ก็ขึ้นไปอีกโอ้ยเนาะพี่น้อง สู้กับเวียกต่อ สู้กับงานต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจังสิบ่ได้พลาดคลิปของ เอื้อยปอหั่นแหละพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีเนี่ยน้องปอเอ้ย เอา
สบายดี
สบายดี เมื่อย
เฮ้ย <laughs> บ๊ายบาย